รางวัลศรีสังวาลย์แด่พยาบาลดีเด่นระดับประเทศ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ทั่วประเทศ กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญกับบุคลากรพยาบาล ซึ่งเปรียบเสมือนฐานรากของระบบสุขภาพ เพื่อเป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ประกอบวิชาชีพ การพยาบาลและการผดุงครรภ์จึงริเริ่มรางวัลพยาบาลดีเด่นของกระทรวงสาธารณสุข มอบรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์จักรธรรม ธรรมศักดิ์ซึ่งดูแลกองการพยาบาลจึงมอบหมายให้กองการพยาบาลจัดตั้งรางวัลพยาบาลดีเด่น กระทรวงสาธารณสุข พุทธศักราช 2552 โดยใช้ชื่อรางวัลเพชรกาสลอง มอบให้กับบุคลากรพยาบาล กระทรวงสาธารณสุข จนถึงปีพุทธศักราช 2557 กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสภาการพยาบาลขยายขอบเขตการพิจารณารางวัลให้ครอบคลุมพยาบาลวิชาชีพที่ปฏิบัติงานอยู่ในทุกๆสถาบันทั่วประเทศ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เป็นรางวัลสูงสุดระดับประเทศ กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเชิญพระนามศรีสังวาลย์เป็นชื่อรางวัลเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติในวโรกาสคล้ายวันพระราชสมภพครบ 110 ปี เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2553 และให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสว ประดิษฐานบนโล่รางวัลดังกล่าว ตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2556 เป็นต้นมา กระทรวงสาธารณสุขได้แต่งตั้งคณะกรรมการรางวัลศรีสังวาลย์โดยมีปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน นายกสภาการพยาบาลเป็นรองประธาน ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งจากกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งองค์กรวิชาชีพ และผู้อำนวยการกองการพยาบาลทำหน้าที่กรรมการและเลขานุการ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 และดำเนินการต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีจนถึงปัจจุบัน โดยรางวัลศรีสังวาลย์ประกอบด้วย 3 สาขาได้แก่ 1. สาขาผู้นำการพยาบาลระดับนโยบาย 2. สาขาการพยาบาลในสถานบริการ และสาขาพยาบาลในชุมชน โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. สาขาผู้นำการพยาบาลระดับนโยบาย หมายถึงผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาล และหรือผดุงครรภ์ที่ปฏิบัติงาน หรือเคยปฏิบัติงานในสถานบริการสุขภาพทุกระดับทั้งภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถาบันการศึกษาพยาบาล ที่มีผลงานในระดับนโยบายที่มีผลต่อการพัฒนาวิชาชีพการพยาบาล และหรือการผดุงครรภ์ด้านการศึกษา ด้านบริการ ด้านวิจัย และอื่นๆ และหรือด้านสุขภาพที่มีผลกระทบในวงกว้าง 2. สาขาการพยาบาลในสถานบริการ หมายถึงผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาล และหรือการผดุงครรภ์ที่ปฏิบัติงาน หรือเคยปฏิบัติงานในสถานบริการสุขภาพระดับโรงพยาบาลทั่วไปขึ้นไป รวมทั้งโรงพยาบาลเฉพาะทาง ทั้งในภาครัฐหรือเอกชน ที่มีผลงานโดดเด่นในวงกว้าง เป็นรูปแบบที่ดีด้านปฏิบัติการพยาบาลที่ส่งผลดีและเป็นประโยชน์แก่ประชาชน และผู้มารับบริการในสถานบริการสุขภาพ 3. การพยาบาลในชุมชน หมายถึงผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาล และหรือการผดุงครรภ์ที่ปฏิบัติงานหรือเคยปฏิบัติงานในโรงพยาบาลชุมชน หรือในหน่วยงานบริการสุขภาพปฐมภูมิ หรือมีผลงานที่ก่อให้เกิดการพัฒนางานการพยาบาล ทั้งในภาครัฐและเอกชน ที่มีผลงานโดดเด่นในวงกว้าง เป็นรูปแบบที่ดีด้านการปฏิบัติการพยาบาลที่ส่งผลดีและเป็นประโยชน์แก่ประชาชน ในชุมชน และสถานบริการสุขภาพ รางวัลศรีสังวาลย์จึงเป็นรางวัลดีเด่นระดับประเทศเพียงหนึ่งเดียว ที่มอบแด่ผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาล และการผดุงครรภ์ทุกสังกัดทั้งภาครัฐและเอกชน เป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี รวมถึงเป็นเกียรติยศสูงสุด และเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้ได้รับรางวัล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิติ์การินีพีรยพัฒน์ รัชสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชทานพระราชวโรกาส ให้ผู้ได้รับการคัดเลือกเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท พระราชทานรางวัลศรีสังวาลย์ ณ พระบรมมหาราชวัง กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 จนถึงปัจจุบัน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และนับเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่ง ของผู้ได้รับพระราชทานรางวัลศรีสังวาลย์ กองการพยาบาล ในฐานะสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการรางวัลศรีสังวาลย์ ขอเชิญพยาบาลวิชาชีพร่วมเสนอชื่อและส่งผลงานผ่านองค์กรที่มีสิทธิเสนอชื่อ ผู้สมควรได้รับรางวัลศรีสังวาลย์ สามารถศึกษารายละเอียดได้ที่เว็บไซต์กองการพยาบาล www.don.go.th